จากเด็กหนุ่มเหอเป่ย สู่ผู้นำจีน เรื่องเล่าการเดินทางครั้งแรกของสีจิ้นผิงในอเมริกา ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งเก้าแปดห้า อากาศที่ซานฟรานซิสโกยังเย็นสบาย เมื่อชายหนุ่มวัย สามสิบ ต้นๆ จากมณฑลเหอเป่ย ชื่อสีจิ้นผิง ก้าวลงจากเครื่องบิน เขาไม่ได้มาในฐานะผู้นำระดับโลก หากแต่เป็นเพียงข้าราชการระดับอำเภอผู้ใฝ่รู้ ที่ถูกส่งมาศึกษาดูงานด้านการเกษตร และการปกครองท้องถิ่นของสหรัฐ หลังแวะที่ซานฟรานซิสโก คณะของเขาลัดเลาะสู่รัฐไอโอวา ดินแดนเกษตรกรรมกว้างใหญ่ในใจกลางอเมริกา เมืองเล็กๆ ชื่อมัสคาทีน คือจุดหมายที่ทำให้สีจิ้นผิงจดจำไปทั้งชีวิต บ้านหลังหนึ่งบนถนนบอนนี่ไดรฟ์ ระหว่างอยู่มัสคาทีน สีจิ้นผิงและเจ้าหน้าที่จีนอีกหลายคน ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวเมือง เขาพักที่บ้านของคู่สามีภรรยา เอเลียนอร์และโทมัส เดวอชัก บ้านธรรมดาธรรมดาชั้นเดียว แต่เต็มไปด้วยไมตรี ห้องที่เขานอนเป็นห้องลูกชายของเจ้าของบ้าน ผนังยังติดโปสเตอร์วงร็อกอเมริกันอยู่ มันเป็นภาพที่เขาไม่เคยลืม ความเรียบง่าย อิสระ และกลิ่นอายวัฒนธรรมที่ต่างไปจากบ้านเกิดโดยสิ้นเชิง บ้านหลังนี้ วันนี้ถูกอนุรักษ์ไว้ในชื่อ Sino U S Friendship House เพื่อบอกเล่าเรื่องราวมิตรภาพข้ามทวีป ที่เริ่มต้นจากการพักค้างคืนธรรมดาธรรมดาคืนหนึ่ง House Whence Van Home Rap Sand from Mobon Apartments You are America หลายสิบปีต่อมา เมื่อสีจิ้นผิงก้าวขึ้นเป็นผู้นำประเทศจีน เขายังคงไม่ลืมผู้คนที่ได้พบในไอโอวา ทุกปีเทศกาลตรุษจีน เขามักจะส่งการ์ดไปให้เพื่อนเก่าเหล่านั้น หนึ่งในข้อความจากสำนักข่าวซินหัว